มา ตอนนี้อย่ามีปัญหานะ โอ้ยปวดหัว กี้ก็ดับไปโดน power แล้วดับเลย สวัสดีสวีดัตครับทุกคน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ยา ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปินนี่เปิดหัวคลิปด้วยการร้องเพลง ทะอะไรนะกาบย่ามัว เพลงย่ามัว เดี๋ยวขอเช็คอีกนิดนึงนะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่
คุณทศ
ด่านขุนทดแล้วนะครับ กำลังจะเข้าบ้านแม่น้ำหนึ่งแล้ว
เย้
นะหิวข้าวมากเลยเดี๋ยววันนี้จะไปกินข้าวบ้านแม่น้ำหนึ่งนะครับ
เหลือ10 นาทีจะถึงแล้ว
อันนี้ที่มันไหลแรกนี่หว่า
ตัดออกมาลบไปเลย
อันนี้ต้องลบเดี๋ยวลบผิดอีกสวยอีก อันนี้กำลังไหลอยู่อันลบก่อน สวัสดี28ท่านทาง YouTube 72ท่านทาง Facebook ด้วยครับ สวัสดีสวีดัสสวัสดีลิเกที่ไหนบ้านแม่น้ำหนึ่งฮะยังไม่ถึงเลยครับใกล้แล้วอีก10นาทีถึงอีก5นาที
ที่ไหนโอ้โหไม่ได้ตามเพจเลยที่ไหน
<laughs> สวัสดีทุกคนนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งอาจจะสั่นหน่อยนะ สวัสดีฮิหมูโอ้วันนี้ที่ไหนโอ้คนตกข่าวเยอะเลยเนี่ย นะสวัสดีฮิหมู คนหล่อโอ้ยลอยเลยที่นี่ โอ้ยหนอคน มีไลฟ์กลุ่มปิดไหมครับวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดครับไลฟ์ฟรี ตอนนี้เราอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
หน้าโรงพักด่านขุนทด
แป๊บนึงเด้อด่านขุนทดเด้อพี่น้อง
หน้าโรงพักหน้าโรงพยาบาลเลย
นี่นะครับ กำลังไปแล้วนะฮะนี่ใกล้บ้านแล้วเนี่ยบ้านโรงพยาบาลด่านขุนทด นครราชสีมา สองมือกราบลงที่เต้ามืออา
โอ้ยแช่จังเลยแช่อิ่มเลย
แท
ตอนเนี้ย
บบาทยาโม
โอ้ขับรถแช่อิ่มมากเลยกลับ
ที่ลานเติบโต
เออ
เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดิน ถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า จะก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน
ศิลปิน
ต้องเป็นเลือกลิเกนะศิลปิน ทำไมเขาไม่ร้องเพลงนี้กันวะ
ฉัน
โซ เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนทุกดนใจ ให้ <laughs> ตอนนี้กำลังจะเข้าบ้านแม่น้ำหนึ่งนะฮะใช้เวลาไม่น่าเกิน10 นาทีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาบุกบ้านแม่น้ำหนึ่งอันนี้วันนี้ ปอแป้น่าจะถึงแล้วนะครับปอแป้น่าจะถึงแล้ว เดี๋ยวบอกปอแป้เตรียมข้าวรอเลยนะฮะ
ลิเกโคราชจะถล่มลิเกราชบุรีวันเนี้ย
วันนี้
กดกันไปเพียบเลย
ลิเกราชบุรีจะโดนลิเกโคราชลุมนะฮะ เพราะว่าวันนี้ลิเกโคราชเขาเป็นเจ้าถิ่นนะฮะแล้วเขา
ไปกันเยอะมาก
มาเยอะมากเลยนะฮะ ขนาดว่าเด็กๆของตาป้อแป้นี่ขนกันมาขึ้นเวทีกัน สาดตลกกัน ลุยวันนี้ เร็วๆอยากเห็นบ้านตอนเย็นเนี่ยนะอยากเห็นตอนเย็นนะด่านขุนทดฝนตกไหม สูงเนิน
มาตกตลอดทางอ่ะ
ตอนผ่านมาตอนแถวๆเดี๋ยวไปงานก็จะส่องมานี่ผมวางไว้กับช่องมันมีช่องวางพอดีเลยเนี่ยรถเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่มันออกไปเนี่ยเคยมาแล้วไง
เหลือ
แล้วก็ ไม่ไกลก็ถึงบ้านแล้ว
อีก 6 นาทีถึง
6 นาทีถึงบ้านแม่น้ำหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวเราเอารถไปจอดบ้านแม่น้ำหนึ่งเสร็จก็ลากอุปกรณ์กระแดกกระแดกกระแดกเดี๋ยวดูว่าจะมีรถ กอล์ฟไปส่งไหมเพราะว่าบ้านแม่น้ำหนึ่งเขากว้างขวางมาก วันนี้ก็น่าจะจัดงานที่เดิมแหละนะ มันจะสั่นหน่อยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราวางไว้ตรงหน้ารถ สวัสดีทุกคนตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านแม่น้ำหนึ่งแล้วนะครับสวัสดี YouTube 100 ท่านนะ Facebook 135 ท่านนะครับ เดี๋ยวหมูกำลังมา บ้านแม่น้ำหนึ่งนะฮะลิเกสอนรักเพชรวิเชียรรับเชิญน้องนุกแนทรุ่งฟ้านะครับ
ต้องบ้านบารมีเพียบเลยหลายคนเลยวันเนี้ย
บ้านบารมีมานะพ่อศักดิ์ชัยก็มา
เกือบทั้งคณะแหละวันเนี้ย
เป็นซีเฮียหมูไปแล้วพ่อศักดิ์ชัยนะฮะแล้วก็ ใครว่ามาหลายคนนะครับ
น้องออยน้องโยน
มาเพียบเลยครับ
น้องเติ้ล ใครอะว่างออกมา หลายคน
วันนี้ FC จากอ่างทองรอเฮียหมูไลฟ์นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศหน้างานไปดู ไปตรงเวทีแต่ผมไม่แน่ใจมีใครอัปเดตข่าวคราวยังมันมีโดมไหมกลัวฝนตก แต่ตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งใสแล้วนะฮะท้องฟ้าโปร่งใสนะครับ ตอนแรกมาก็ตกหนักนะแต่ตรงนี้ท้องฟ้า
ไม่แน่ก็โซนข้างหน้ามันจะโดนหรือเปล่าบ้านนั้น
แต่ว่ามันชอบมาดึกๆแต่ฝั่งขวามันมืดอยู่นะฝั่งขวา
ฝั่งโน้น
ขวัญใจมาไหมสัตหีบมีจ้า
งานที่28สองแต้ม
เอามีโดมมีคนบอกอัปเดตแล้วขวัญใจมาไหมเนี่ยมาดิ
มาอยู่แล้ว
มา อยู่บ้าน
อ๋อ แต่วันที่28ไม่ได้ไปนะผมจะ
อยู่โคราช สวัสดี Facebook 179 ท่าน YouTube 110 ท่านนะครับโอ้มีโดมค่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับรอดูอยู่มินบุรี
โอ้ฝั่งขวาแม่งมืดตึ๊บเลย
ตอนนี้ก็น่าจะมีคนไปไลฟ์บรรยากาศหน้างานละมั้งนะสายยูทูบเบอร์เขาก็น่าจะไปกันแล้ว
ฝั่งซ้ายไม่มีฝั่งขวามืด ถึงงานแล้วเนี่ยปั๊มถึงหน้ากันเร็วก็ถึงบ้านแล้ว
เฮียหมูก็กำลัง อีก4 นาทีก็ถึงแล้วครับ ใกล้แล้ว หิวข้าวมากเลยวันนี้ต้องไปพึ่งโอ้ตะป้อไม่ยอมให้กินข้าวบอกต้องไปกินบ้านงานนะเราไปมั่วบ้านงานเอานะครับ
ดูมาหลายงานแล้วด้วย
มั่วสวัสดีคุณพิสมรสวัสดีคุณ นิชดา ประตูน้ำพระอินทร์นะครับรอชมไลฟ์สดอยู่สุพรรณโอ้เพิ่งมาจากสุพรรณ KM8 นะ สนุกดีนะฮะมุกใหม่ๆของน้อง นุ่นใครเห็นบ้างครับพูดภาษาสุพรรณลาดลี ลาดลีลาดลี เขาเล่นมุกขำเขาแสดงเก่งมากสีหน้าท่าทางเขาแบบโอ้เป็นนักแสดง ขั้นเทพเลยนะ
โดดคือมาดมเพื่อมาดมภาษีแม่มัน
สวัสดีเฮียหมูสวัสดี
ไอ้เหี้ยแม่งไหม
สวัสดีคุณวรรณาสวัสดีดอกไม้กับราตรีเขาจัด
โดดมาลอยตะลงไปลองมาดมภาษีแม่มัน
ไหว้พญานาคอ๋อไหว้พญานาคที่เขาทาสีใหม่มั้ง
วันนี้ก็น่าจะไปไลฟ์ตรงนี้อ่ะ
สวัสดีหมูวันนี้ต้องมีไปลำแน่ๆเลย
มีอยู่แล้ว
ถ้าบวงสรวงต้องมีไปลำนะท่านผู้ชมนะจำได้เลยว่ารอบที่แล้วตอนลำเนี่ยไลฟ์สดคนดูเกือบหมื่นนะ Facebook YouTube รวมกันเกือบหมื่นอ่ะโอ้เฮียหมูสุดยอดเลย คุณพี่มนต์สวัสดีคุณอรสาสวัสดีเฮียหมูนี่มีใครโอนช่วยค่าน้ำมันเฮียหมูไหมเนี่ย มีใครโอนมายัง เสีย0 บาท เมื่อกี้เติมน้ำมันไปอีก
อย่าลืมโอน
1,500 บาทมา
ใครโอนอย่าลืมส่งสลิปมาด้วยเด้อ
แล้วก็ ตอนมาจาก
ตอน
อะไรวะ
นี้เติมไป 3,500 แล้วเนี่ย
มาจากไหนวะ
พัน
วัดนางสาวไปสุพรรณนี่ก็เติมไปอีก 1,000นี่
จากสุพรรณมานี่ก็เติมมา1,000 เมื่อกี้ก็เติมมา 1,000
พันขากลับอีก 1,500เข้าไป 3-4 พันนู่นนะ
ตอนนี้ทั้งหมด
วันนี้ตั้งเวทีข้างปู่อ๋อตั้งเวทีข้างปู่
ไปตรงนู้นเหรอ
ก็เขาบวงสรวงไง
โอเคตรงนู้นมันกว้าง
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับวันนี้ยังไม่ดูอะไรนี่เลี้ยวซ้ายเข้าแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นบ้านแม่น้ำหนึ่งแล้ว ไม่น่าเกิน2 นาทีถึงแล้วนะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศแต่เราจะเอารถไปจอดบ้านแม่น้ำหนึ่งนะแล้วก็จะ เฮ้ยแต่ปู่ไกลนะ
ไกล
ต้องไปจอดบ้านแม่น้ำหนึ่งเลยนะเฮ้ยต้องไปจอดปู่เลยนะ
ไปตั้งหลักก่อน ไปตั้งหลักก่อน
เพราะมันไกล
ไปตั้งแม่หนึ่งไปตั้งหลักก่อน
เดี๋ยวขอไปดูสถานการณ์แป๊บหนึ่งว่ายังไงนะครับ
ให้เด็กไปส่งก็ได้ ให้เด็กรถกอล์ฟไปส่ง
คลิปนี้ผมต้องลบเลยเนี่ยเอาใครจะช่วยค่าน้ำมันเฮียหมูเอามา วันนี้ไม่รู้หน้างานมีมาลัยสำหรับเฮียหมูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มาลัยเป็นพี่ก๊อตจักรพันธ์นะฮะ
เอามีของอันนี้แล้วของพี่เห็นเนาะ
พี่เหมียวขอบคุณพี่เหมียวนะครับสวีเดน
พี่เหมียวคนละ 1,000 พลหนึ่ง
support มา 5,000 คะแนนนะฮะให้น้องนุน้องแนทคนละ1,000 คะแนนเฮียหมู 1,000 คะแนนน้องโย 1,000 คะแนนนะฮะทำมาลัยแล้วเดี๋ยวเราไปเราจะมีมาลัยคล้องเพราะว่าเป็นมาลัยจาก พี่เหมียวสวีเดนนะครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนติดให้
ไปลานจอดรถเดี๋ยวจะมีแม่ของพี่เหมียวเป็นคนแม็กไข่นะครับส่วนมาลัยออนไลน์ขวัญ มาลัยน้ำใจมาลัยออนไลน์ที่หมูก็ support ได้นะ วันนี้จะไลฟ์ คือผมก็งงนะ เขาหาช่องผมไม่เจอคือถ้าจะดูแบบว่าชัดๆเสียงดีๆก็ดู ลุ่งฟ้าไม่ใช่ ด
พี่เหมียวผมใกล้จะถึงงานแล้วถ้ายังไง
ู ยิ้มใหญ่
จะบอกคุณแม่มองมาทางลำโพงฝั่งฝาของเวทีเดินมาทักผมหน่อยนะเพราะผมไม่รู้ว่าเป็นท่านไหนนะครับ
นะครับ แป๊บหนึ่งกำลังคุยอยู่
เดี๋ยวจะได้ให้คุณแม่ติดมาลัยให้ผมกับเฮียหมูก่อนนะครับ
แต่ถ้าจะดูเฮียหมู ก็คือเน้นเสียงเชียร์เสียงฮาบิวมันนะสะใจ
พี่เหมียวผมจะถึงแล้วนะครับเดี๋ยว
ก็ ช่อง สตาร์วาไรตี้แชนแนล
ช่วงสักประมาณ5 โมง
แอปแดง
หรือประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะผมจะอยู่
แป๊บหนึ่งนะครับ
ประจำฝั่งขวาของเวทีอ่ะ ที่ผมกับเฮียหมูอยู่ ครับผมจะใส่แว่นนะ
สองมือขาลง
ก็ให้คุณแม่เดินมารบกวนเดินมาทักผมหน่อย่
ที
นะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้แม่เขาติดมาลัยให้หรือว่าจะไปจองที่ก่อนถ้าเห็นผมแล้วก็
ตรงนั้น แอบปาดยาม
ช่วง 6 โมงอ่ะ ผมจะเข้าไปจองที่ไป marking ที่ก่อน
สวัสดีคุณนันนะครับแป๊บหนึ่งเขาคุยอยู่
รบกวนให้คุณแม่เขา เดินมาทักผมได้เลยนะครับ
สวัสดีอู้หยอ เหลียวเข้าแล้วถึงบ้านแม่หนึ่งแล้วโอ้โหไม่มีงานเลยเพราะว่าเขาไปนู่นกันสวัสดีคุณนันบางคลานะครับ เนี่ยเอาดูนี่บ้านแม่หนึ่งนะดูกันเลย
ไม่หมดแล้วมั้งนู่นไงโดมอยู่นู่นเห็นอยู่
สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี เดินทางปลอดภัยอยากดูทางเข้านี่ในบ้านแม่หนึ่ง
ป้อมอยู่นี่
ใครโอนมาลายน้ำใจให้หมูบอกด้วยนะครับช่วยมาลายน้ำใจโอ้ยเดี๋ยวเราจอดนี่เรานั่งรถไอ้นี่ไปเลย
ป้าแปมอะไร ไม่รถไม่ต้องไปจอดข้างหลังนี่
รถก๊อฟ งั้นก็ไปนู่นดีกว่าปะมันไกลเลยนะ
ใช่
ไปวนดูก่อนดีกว่า
นี่วนมาดูว่าใครอยู่นี่ไงแล้วข้าวผมไปเลี้ยงที่งานว่านี่รถตะป้อจอดอยู่นี่
นี่ตะป้อมากินข้าวก่อนมันไปยังเนี่ยนี่รถตะป้อมานี่แล้วเดี๋ยวมั่วบ้านงานแป๊บนึงหิวเข่า ฉันหิวเข่า นี่นะตะป้อจอดอยู่นี่นี่นะ จอดเสียบตูดตะป้อเลยมันชอบแสดงเสียบตูดดีนักเนี่ย ไม่ต้องพูดนี่รถตะป้อจอดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปงานหรือยังนะ
ยังของอยู่นี่หมดเลย
เดินทางซื้อกลุ่มปิดบ้านบารมีโอไม่ทราบเลยถามผมตรงนี้ผมตอบไม่ได้แล้ว
อันนี้อยู่ตรงรถแกเนี่ย
บ้านบารมีต้องถามอะไรไม่รู้ ต้อง
เนี่ยฉันอยู่ตรงรถแกเนี่ย
กินข้าวก่อน
โอเคมาลงมาหน่อย
ต้อง ไม่รู้ว่ามันพิมพ์ใครทราบซื้อบัตรตรงไหนบอกเลยเลยผมไม่รู้หรอก
โอเคครับเจอกัน
เดี๋ยวตะป้อมารับ สวัสดีเจ้าเฮียหมูสวัสดีคุณนิสาธนิดาอารยี อ๋ออ่านแล้ว คุณทอยสุคุณสมบัติ ชื่อฝ้าย สวัสดีคุณพระจันทร์
กินข้าวก่อน
คุณ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ เฮียหมูไปกินข้าวก่อนเด้อพูดภาษาโคราชเด้อมาอยู่โคราชนี่
กินข้าวกินแข้งก่อนเนาะ
ขอบคุณสำหรับ แฟนคลับเฮียหมูนะครับที่ช่วย support รอบอันนั้นก็มี
ครับ
support มาอยู่ โอ้ยพระเอกลิเกดิ
พี่หมู
หนุ่มหน้ามนมาออกกล้องหน่อยนี้
ล็อกของน้อง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กินข้าวก่อน พี่หมูถ้าขึ้นบ้านแล้ววางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเขามี
แป๊บหนึ่งเด้อ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้จะไปกินข้าวบ้านแม่น้ำหนึ่งที่เนี่ย ในนั้นน่ะมันจะอาจ จะไลฟ์สดไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นส่วนตัวอยู่นะ เดี๋ยวรอไปไลฟ์สดตรงงานเลย เดี๋ยวนะผมเตรียมก่อนให้ดูกว้างๆเดี๋ยวผมยืนไลฟ์สดอยู่แป๊บหนึ่งแต่ไม่สามารถไปเพราะว่าตรงนั้นจะมีศิลปินอยู่นะ เรานี่คือ กลายเป็นวงในแล้วนะ วงในกับเฮียหมูไม่น่าจะมีแล้วนะ นี่ล็อกเลยปั๊บปึ๊บเดี๋ยวผมยืนแถวๆนี้ก่อนนะยังไม่เข้า นี่ตามช่องเฮียหมูไว้เลย เกาะติดวงในนี่ผมลงคลิปไอ้นี่ไปแล้วนะรถตะป้อพาแม่มาดูลิเกใครดูยังลงไปแล้วดูได้นะ ทำคลิป กินผัดหมี่โคราชด้วยสวัสดีทุกคนนะครับ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า โลกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปินลิเกศิลปิน เพราะความอยากดังอยาก ของลูก เมื่อถูกดลใจ นี่ท่านผู้ชมครับนี่พ่อปู่อยู่ตรงนู้นนะครับนู่นน่ะโอ้ยมีโดมมีโดมเห็นโดมแล้ว ตาป้อ ตาป้ออยู่โน่นตาป้ออยู่โน่นตาป้ออยู่โน่นตาป้อแต่ว่าเราไปตรงนั้นไม่ได้ครับ นี่มีโดมมีโดมนะครับ สวัสดีเฮียหมูติดตามชมอยู่ขอบคุณนะครับสาวอีสานคุณเรไรคุณปราณีสวัสดีเสียงโคตรเพราะขอบคุณนะครับตาป้อมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเด้ตาป้อ ฉันไลฟ์สดแล้วไม่กล้าเข้าไปตรงนู้นอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวค่อยไป แต่ป้อเรียกกินเข่าเลยเนี่ย แต่ป้อร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ เขามานี่ก่อนแป๊บนึง ไม่อยากเข้าไปบ้านมันไลฟ์สดอยู่ เอาใครจะติดมาลัยตะป้อมีไหมเอามา ใครจะติดมาลัยตะป้อมานี่ มาใครจะติดตะ มาลัยฮิหมูไม่มีไปไหนหรอกแต่ให้ใครจะติดมาลัยตะป้อมา อ้าวโอ้ยทางนี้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 อ๋อ1 นาทีพอ
ครับผม
3 2 1
สวัสดีครับผมปอแป้สิเจ้าแม่ไฉไลครับผม
<laughs> แกมาทำไหนอยู่นี่นี่
ก็ฉันก็ออกมาเล่นลิเกดิเฮียหมูแต่เขาให้มากินข้าวกันนี่
นี่ลิเกนี่ เอานึกว่ามาเล่นตลก
เออกับตลกด่าแหละลิเกด่า
<laughs> นักเรียนกระดา เอาร้องเพลงดิ
เพลงอะไรดี
เต้นดิเต้นดิ
เอาเฮียหมูชอบให้คึกคืน
อะไรแกชอบร้องเพลงอะไรนะ เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ
ออกศึกข้านึกแต่ลบ
โอ้ไม่เอาเพลงเร็วดิที่แกร้องนะเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรเฮียหมู
นี่มันคือเราร้องเพลงอะไรวะที่มันต้องเพลงเร็วอะจะเต้น
โจโจ
อ้าวโจโจได้หนึ่งเพลงดิ
โจโจ
อ้าว
โอ้ยนึกไม่ออกเฮียหมู
สาม นึกไม่ออกเลย
นึกไม่ออก
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรแล้วนะ
โอ้เขาชอบก๊อตเขาชอบก๊อต
<laughs> ก่อน
ไปกินข้าวเร็วๆ
ไปเดี๋ยวตามไปเขาหมดเวลา ไปเดี๋ยวหนีมาก่อนเด้อ ตะป้อมงงมันเลือกเพลงไม่ถูกเลย เดี๋ยวส่งงานกัน เอาบ๊อบป้าป้าป้า มีกลุ่มปิดไหมวันนี้เขาไลฟ์ฟรีครับวันนี้ไม่มี ถอดแว่นก่อนตะพ่ออ๋อถอดแว่นอ๋อตะป้อหล่อนะฮะคลิปปอแปะขึ้นรถเห็นแล้วเป็นภาพที่ประทับใจมากเยี่ยมเลย นะฮะ สวัสดีหมูโอ้โห เงินเดือนไกลจังคืออะไรวะ ไม่เข้าใจนะ คุณ ราณีสวัสดีเสียงนี่อ่านแล้ว สวัสดีคุณสุนิสาคุณสิรินะครับ ตอนนี้เขาก็จะเรียกผมไปกินข้าวแล้วเขาจะรีบไปงานกันนะผมก็มัวแต่ฝอยอยู่นี่แหละผมอยู่กับ FC แล้วมันก็สนุกไง ก็ยังไม่อยากลงนะฮะสวัสดี271ท่านทาง Facebook สวัสดี200ท่านทาง YouTube ในแอปฟ้าพอไลฟ์ลงไลฟ์ปุ๊บผมก็ลบคลิปเลยนะผมจะไม่ค้างไว้นะเพราะว่าผมโดนแดงอยู่ ผมโดนแดงอยู่นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับหญิงใหญ่แน่ยิ้มใหญ่ไลฟ์ฟรี สำหรับคนจะชมคลิปของเฮียหมูนะก็ไลฟ์สดเฮียหมูนะมันจะเป็นอีกบรรยากาศคนละ feel กับยิ้มใหญ่มันคนละ feel อ่ะ ยิ้มใหญ่เขาจะเป็นแบบ ภาพชัดเสียงดีของเราก็จะเป็นเฮฮาปาร์ตี้นะฮะก็ไปดูทาง แอปแดงนะช่วงแสดงอ่ะ บางคนยังไม่รู้เลยแอปแดงนะก็คือ ไม่รู้จะยังไงดีนะแต่บางคนเริ่มรู้แล้วอธิบายแล้ว มันมีบ้านฟ้านะ บ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำก็มีนะ นะดูบรรยากาศดีมาก เอา นุ่งเขาเปิดเพลงแล้วเอาโดนลิขสิทธิ์มาแล้วผมปิดเพลงก่อนนะครับขอบคุณนะครับ